กลัวเนี่ย
มันเป็นตำแหน่ง1 2 3 4เลยนะเว้ยเห็นปะพวกมันอะ
กลัวว่ะ
เฮีย โดนละกลัวพวกเราแม่งโดนอีกแล้วไอพอยอีกโอ้โห
อ่ะฮะ
ไอพอยอีกเหรอ
ไอพอยอีกไอพอยเล่นตัวอะไรเนี่ย
ครับ
เป็นเรื่องแล้วเข้าง่ายอีก
ขอโทษครับ
ไม่ทันเริ่มเลยบอยมีเด็กมาเหิมเกิมไหมพี่กลัวกลัวไอเด็กนี่กลัว
เดี๋ยวมันจะไม่มีที่เที่ยวเอา
เยอะ กลางเป็นล้านเลยเพื่อน เฮีย
ไปกลางเข้าเดี๋ยวรอไปปะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหกูโดนฮอตุ๋ยแล้วแม่
ช่วยด้วยช่วยด้วยเป็นล้านเลยเพื่อน
ไอ้ลำไหนบอกมาไง ไอ้เหี้ย
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นตาแรก สวยสวยสวย
Last player standing.
Hola hola amigo
ไปโชว์พี่สองนัด
ไม่เป็นไรไว้ไม่เป็นไรหมอบไว้
พอยได้อยู่พอย
เสียมีย่อด้วยสัตว์ หวานดอยเลยหวานดอยหวานดอยเลย
Last player standing.
ทำไมเล็งกูวะเอ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ ไว้ไอ้ไม่ไว้พอยไว้ มาติดตัวนึง แล้วก็มิดแล้วใต้ตีนพี่พี่ตา
เอเมนตัวนึงนั่นแหละไอ้พอยเล็งให้อยู่พี่ตรงนั้นอะ
One enemy remaining.
ไพรเมน
Last player standing.
ไปเลยไปเลยพอยไปเก็บปืนสวยเนาะมั่นใจมั่นใจมั่นใจ
สวยพอยพอยระวังสาย
ปืนปืนสวย โหด น้องกูมาแน่
หวานหวาน
สว่าวางน้องเดี๋ยวพี่ดูให้ตัวอะไรวาง
โอ้โหไม่ถึงด้วยไม่ถึง
สว่าวางสว่าวาง
โอ้
โอเคไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด
เข้ายังพอย
พอยเปิดกล้องหน่อยน้อง
กล้องเปิดกล้องเลย
ไม่มีเลยเหรอ
โอ้ดาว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 
ดาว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  ยิงแฟลชให้หน่อยนะยิงแฟลชให้หน่อยนะ
เฮ้ยมีขวามือ
สวยสวยสวย สวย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 
โซว่าโลนะครับ
จ้าดูมิดไว้สวยพี่
เออ
มันโยกกลับไปมันโยกไปเยอะเลยมันโยกกลับไปเยอะเลย เออ
มีตัวอยู่
โอ้มันก็รอทำเหี้ยอะไรวะเซ็งว่ะเว้ย เอมี
จะปีนเหรอน้อง
ไปตัวนึง สวยมากครับแจ็คน้องผม
ไอ้ไวเปอร์อยู่เมนนะเมื่อกี้
ไอ้แฟบแจ็คโมกได้ไอ้แฟดได้ปะแฟดได้ปะ โอ้120 120พี่บัส120 120นัดเดียว
โอเค
เอ้าแฟบแจ็คไปกลางทำอะไรนะ
อะไรอ่ะ
One enemy remaining.
สวย โดน
Reloading.
โดนจากตรงหินตรงนั้นแหละ
ตายพี่ตาย
เฮ้ยโอ้โหแบบแจ๊คสวย
แล้ว
One enemy remaining. Last player standing.
ใช้ลึกใช้ลึกพี่ตายเห็นไหม
สู้พี่แม่งพี่ยังมาพอดี
เวลา
ไม่เป็นไร
Scanning ahead.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร57ได้57ได้เปิดม่านให้
Deploying
มาครับซ้ายใกล้เคลียร์เฮ้ยอยู่หลังซ้าย
Enemy mark.
Reloading.
หลังกล้องตัวนึง
ออกได้ออกได้ออกได้
ต้องซ้ายตัวหนึ่งกับตัวดอแล้วก็มีลงจากสะพานมาตัวหนึ่ง yellow สองตัวตอนนี้
ได้สามนะหลังกล้องหลังกล้อง
มา มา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 
ไอ้โผล่สามตัวแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวสั่นเดี๋ยวสั่น
yellow สองตัวปะ
ม่านม่านให้พายไวเปอร์ว่ะสวยสวยสวยม่านลงม่านลง
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยบัสตรงนี้ตรงนี้กับชั้นสอง
ช่วยแล้วช่วยแล้วว้าไปว้าไป
ว้าวว้าวไปเดี๋ยวมาเพื่อนเดี๋ยวมาเพื่อนมาลงมาลง
เรียนเรียน
ป่าเลยมาหนึ่งสองสามไปเดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้ถือปืนไว้ถือปืนไว้
One enemy remaining.
ตัวอีกตัวอีกตัว
Reloading.
เออมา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 ครับเดินครับเดินครับ
Inside.
สวยสวยสวย
ทันแล้ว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 มีปะ
เฮ้ยหลังมาหลังมาหลังมา
Spike down B.
เฮ้ยยิงหัวกูยิงหัวกู
mid mid mid
วางนะ เฮ้ยไอ้เหี้ย window มา
Last player standing.
เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันตุ๋ยได้ตลอดพอยเห็น skill หนึ่งว่าพอยไอ้ด้านล่างอ่ะด้านซ้าย skill แรกทำไมมันขึ้นสีฟ้าสองอันวะน้องพี่ถามหน่อยดิ
Bow and arrow is old-fashioned.
มันมีเหตุผลอะไรไหม
Ways are best.
จัดให้เลยน้องจัดให้เลยน้อง
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยใจหมดไอ้สัตว์ตัวอะไรเนี่ย
ไอ้นายเหี้ย
รัวดาวก่อนแล้วโหไว้ระวังหลังโหไว้ระวังหลังมาจอดแถบ
ดิ้งดิ้งดิ้งนั่นน่ะดิ้งนั่นน่ะมาลง
มารับ
เห็นละ
One enemy remaining. Spike down A.
วางได้วางได้ผมล็อกซีทีอยู่
ก็มาระวังกูตรงมิดอยู่เว้ย
ตุ๋ยได้เว้ยตุ๋ยได้
พี่ว่ามิดเว้ยโอเคตามไปตายได้ป่ะน้อง
เออไม่ตายไม่ตาย
ไปช่วยลำเลยพี่เฮียตัวท้าย
โดนสโมก
เย็ดคุยเอ้ย
ไปเขตกันเหนียวอ่ะ
เขตเลยน้องเขตนี่เรื่องกันดีอ่ะน้องกล้องด้วยแท็บด้วยเยสเฟี้ยวมากน้อง
แต่เรื่องเลย
เปิดกล้องดูดิมีไหม
ไม่กล้องติด
อ้าวกล้องติดอีก
กล้องติดไหนวะเปิดดิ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 
<laughs>
โอ้โหแม่
ไปแล้วเฮียโชคดีไหมใครอยู่อยู่เลยไปก่อน
ไปแม่งบัง
อาสา save นะมัน save Vandal มั้งนะ
มีเนสตัวหนึ่ง
มาลงนะมาลงให้นะมาลงให้นะ
กูได้อยู่ดูซีทีกูอย่างเดียวไปดูนี้
120
ทีออฟ
ดูให้อยู่
ไม่เล็งพี่หรอก
สวยพี่บัสทุกอย่างแม่งปังปัง
One enemy remaining.
แดดแม่งเลยเออผิวจัดเอ้าไม่มีนี่หว่าเอ้ยมัน recon มามัน recon มาจากไหนวะอ๋อ CT นี่ไงสวยพอให้คมมากน้อง
No one to interrogate.
โอ้โหแม่ง
เปเปอร์ตายห่าไปละไอ้อะ
Toxin screen down.
อุ้ย
One enemy remaining.
เฮียนี่โคตรน่ากลัวเฮียนี่โคตรน่ากลัวไปก่อนพี่ผมกำลังไปช่วย
กูใช่ไหม
จริงมันให้ผมเม็ดว่ะ
Poison orb emitting.
ต้องซีทีพี่ว่ามันจะมาเอาปืนตรงหน้าต่าง
เออ
ไม่มันก็เอาปืนโซว่าพี่ตาลองซีทีพี่สแกนไป
ได้พี่ CT ได้เพื่อนๆ
ไม่กลัว
เฮ้ย
โผล่แล้ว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 
เดินเดินเดิน
ได้พี่แอบได้ผมล็อกให้อยู่
สแกนพี่
ชิวๆเลยพี่
ไหว
แอบได้แอบได้พี่
เฮ้ยมันลิงระวังไอ้ลำอยู่
แอบแอบไว้แอบไว้เลย
ลองไปซ้ายพี่ตาเฮ้ยในซ้ายลำสวย
ครับ สัตว์แม่งหันมามองพอดีเลยนะในก็ในแท็กสวยมากพี่ตา
ต้องนั่งมาพี่
ระวังลองเอเมนว่ะพี่ผมว่า
เอเมนแล้ว
ผม mark bomb ให้สวยสวยพี่ตาเดินดีจัดเฮ้ยยังไม่กู้โอ้เชิงพี่ดีจัด
สอง
ไปไหนวะ
ไป
หนึ่งสอง
ไม่มีไม่มีพี่ไปแล้ว
โอ้สุดยอดพี่ตาสุดยอดมากพี่ โดนพอยเลยพอยเลยใครต้องอันตีพอยมีอันตี
Give me a corpse.
ซ้ายซ้าย
Where is everyone hiding?
ไม่เป็นไรไหวไหวน้อง
พอยเอลโบกับซีทีพอยไม่ต้องดูกล้อง
มาแล้วมาแล้วพอย
ตรงนี้
3 2 1
One enemy remaining.
พอยพี่พอยใจเย็น
ไปรอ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 
Revealing area.
อยู่ตรงนี้ได้ พลอยอย่าตลกพลอยอย่าตลกพลอยมันอยู่ตรงนี้
ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินพี่เดิน
สวยพี่ตาสวยพี่พลอยนิ่งไว้ที่สุดนะพลอยอย่าไปดูที่อะไรข้างหลังมันไม่มีอะไร โอเคพลอยไปตายทำอะไรก็ทำไปน้อง
เฮ้ยหลังไป
ทำอะไรทำพลอยเออ
ทำเหี้ยอะไรวะ
ไอ้พลอยมายืนเชียร์พี่ตาสู้กันเลยตายว่ะ เก่งมากพลอย
แต่จริงๆดีแล้วน้องต้องนั่งอยู่งั้นให้พี่ขยับคนเดียวพอ
เก่งมากพลอยวินนี้ชนะพลอยเลย ปวดหัว มา
แป๊บนึงแป๊บนึงโทรคุยกับเมียแป๊บ
โอเค
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยห่าว่ะ
เหี้ยหน้าชาหมด